นี่สวัสดีค่ะมื้อนี้เรามีออเดอร์ คัดแยกแหนแดง
แหนแดง
นี่ทีมงานของเรา
แหนแดงเกียร์เป็ดเกียร์ไก่ นี่
เดี๋ยวเราจะเอา
ลดต้นทุน
อ่า
เกียร์เป็ดเกียร์ไก่นี่แหนแดง
เดี๋ยวเราเก็บปั๊บไปเลี้ยงเป็ดให้เบิ้ง นี่ เดี๋ยวเราจะไปเลี้ยงเป็ดให้เบิ้งเด้อค่ะ
นี่ไก่ตีผมก็เลี้ยงแหนแดงเป็นประจำ พี่มาตั้งพี่ นี่
ก็จะพาไปเบิ้ง นี่
นี่ไก่เปตง
นี่นะคะ
ไก่เปตง
นี่ค่ะ
ตัวนี้ไก่ตีปลาก๋อย กินแหนแดงเป็นประจำม่วน
ส่วน เมืองไก่ แลนส่วนซานอยู่ด้วยค่ะ
ไก่ตอกก็มีไก่ตอก ไก่ตอกก็กินแหนแดง
นี่ค่ะอันนี้เขา สิผสมอาหารเลี้ยงเป็ดนะคะ ในกระสอบนี่มีห้ำ คุณ ทีมงานมาแล้ว มาแล้วมาแล้วเป็ดอีเหลียงค่ะ อีเหลียง นี่ แหนแดงหนึ่งกระมัง รำหนึ่งถ้วย หนึ่งถึงสองถ้วยนะคะ หนึ่งถึงสองถ้วย คลุก ให้เข้ากัน นี่ ก็เอาแหน ไปว่างไว้เลยค่ะ มาแล้วหนึ่งตัว ถอยก่อนเพิ่นตื่น นะ เป็ดไก่กินดีค่ะ เป็ดกินแหนแดงเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบ่อ บ่อแหนแดง นี่ บ่อผ้ายาง นี่ บ่อผ้ายางในร่มลำไร ตรงนี้จะเป็น มีสุ่มต้นไม้อยู่ข้างบน นี่ พาไปดูบ่อข้างใน บ่อข้างในที่เราทำใหม่ เป็ด นี่เด้อค่ะ บ่อใหม่ สี่บ่อแล้วค่ะ ทำใหม่ สี่บ่อ นี่อ่าผ้ายางปู สิบห้าถึงสามสิบเซนติเมตรความลึก เอาน้ำใส่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเอาดินลง ดินกับปุ๋ยคอก ตรงนี้เป็นอ้อยสุพรรณห้าสิบ ตรงนี้ก็เป็นบ่อแหนค่ะ กำลังทำอยู่ บ่อนี้ บ่อแหนบ่อใหม่ค่ะ คนงานกำลังเฮ็ดอยู่ค่ะ ซุ้มถั่วแปบ
เกิดมาเป็นคนผู้ให้บ่มีไผมาสนใจ ตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่บ่มีผู้ใดมาจีบเลย เป็นคนธรรมดาพ่อแม่เฮ็ดนาเด้ออายเอ่ยสิมีสิทธิ์แน่บ่นอที่สิพาอายนั้นไปไหว้พ่อกับอีแม่